สวัสดีพี่น้องชาวโลก มนุษย์โลก มนุษย์ต่างดาว บันโค้ง <laughs> สวัสดีกันอีกครั้งนะครับยินดีต้อนรับสู่ช่องยิปซีสะท้านแมจิก เปิดไพ่ทำนายจิต ตามดูให้มันรู้เท่าทันว่ามันจะเล่นเราตอนไหน เราจะได้ชิงลงมือเล่นมันก่อน ผมจะเปิดไพ่ดูสถานการณ์สถานความเป็นไปของคนที่เกิดวันจันทร์นะครับ ประจำวันที่ 10 กรกฎาคม จนถึงวันที่ 16 กรกฎาคมนะครับ จะเป็นเช่นไรมาชมกันครับ โอเค เจ๋ง หยิบ 1 2 3 4 5 6 7 8 9 10 11 12มึงนับทำไมมันพอแล้ว ได้ครับพ่อ เตรียมตัวระทึกขวัญกันได้ครับ เริ่มมาที่หนึ่งนะครับ สถานการณ์เป็นด้านบวกนะครับคิงไม้เท้า อาจจะงานเยอะขึ้นมีเรื่องยุ่งยากใจขึ้น ได้รับตำแหน่งเพิ่มขึ้นหรือไม่ก็คือโดนใช้มากขึ้นแล้วเงินเท่าเดิม <laughs> ว้ายแต่แล้ว สองดาบนี่คือความไม่แน่นอนไม่อะเรื่องขั้นเรื่องตำแหน่งไม่ชอบอะคิดมากอะ ฟุ้งซ่าน <laughs> อ้าวอัศวิน สิ่งที่คุณคิดที่คุณหวังและตั้งใจมันกำลังจะมาถึงแล้วอีกคืดเดียวครับอีกคืดเดียว10ไม้เท้าทุ่มหน่อยทุ่มเทแรงกายแรงใจหน่อย อันแน่มีหญิงอยู่ข้างๆด้วย6ดาบเลื่อยเปื่อยแฉะ แจ็คถ้วย3ไม้เท้า ก็ควีนไม้เท้าไอ้ควีนถ้วย เพื่อความต่อเนื่องอุบัติเหตุเล็กน้อยช่างมันไม่ตัดครับดิบๆสดๆอย่างเงี้ยแหละครับ บททดสอบมันเยอะ มีไพ่ใหญ่อยู่ใบเดียวคือไพ่ The Chariot นะครับไพ่ คนสู้ชีวิตเจอชีวิตสู้กลับ <laughs> แล้วแม่งก็เดี้ยง อัศวินคือนักรบนะครับนักรบผู้ห้าวหาญมีจิตใจที่แข็งแกร่ง กล้านะครับกล้าที่จะลงจะลุย กล้าที่จะบวกนะครับบวกใส่นะครับ โดยสถานการณ์โดยทั่วไป มันไม่มีอะไรย่ำแย่ไปกว่าที่ เราคิดไปเองหรอกครับ ทุกอย่างเราควบคุมได้ นะครับ ปาฏิหาริย์เราก็สร้างเองได้ความสำเร็จคุณก็กำหนดเองได้นะครับขึ้นอยู่กับทัศนคติ ขึ้นอยู่ว่าคุณจะเอายังไงกับมันได้ไหมครับ อ่ะนะครับ โดยภาพรวมเรื่องกัน ทั้งหมดอะนะครับทั้งหมดอะ มันทรงๆมันทรงๆมันไม่ได้บอกว่าอะไรจะดีหรือจะแย่นะครับ ไอ้สองดาบเนี่ย อ่ะอันแรกก่อนนะครับ ถ้ามันขึ้นไม้เท้าหมายถึงว่า คุณต้องอยู่นิ่งไม่ได้แหละคุณต้องดีดคุณต้องเด้งอ่ะ คุณก็โจรใส่อ่ะ ดูความหมายของไพ่เป็นคิงไม้เท้าคิงไม้เท้าก็คือ อาจจะมองหาอะไรอีกสักอย่างหนึ่งทำเพราะว่าสิ่งที่ทำอยู่ตอนเนี้ยคือมัน จะว่าด้วยรายได้หรือ การทำงานชินแล้วอ่ะรู้แล้วอ่ะ เหมือนจะสามารถจัดสรรเวลาได้แล้วเพื่อจะทำเงินให้มากกว่านี้ทำงานให้มากกว่านี้นะครับ10ไม้เท้านี่คือการทุ่มเททำงานนะครับหรือไม่ก็ช่วงเป็นช่วงที่จริงจังกับชีวิตมุ่งมั่นกับชีวิตอะไรสักอย่างหนึ่งนะครับ สองดาบมันเป็นตัวแปรนะครับมันบอกว่า อาจจะได้รับข่าวบางอย่างนะครับจากทางไกลอาจจะได้รับการสื่อสารอะไรบางอย่างที่เราไม่ได้คาดคิดนะครับ ดูแล้วไม่น่าจะเป็นเรื่องอะไรร้ายๆหรอกครับ นอกจากไปดูอะไรแล้วมันจิตตกอะฟังเรื่องผีมากไปหรือเปล่า กลัวไหมผีมีคนถามผมว่ากลัวไหมผีเชื่อว่าผีมีจริงไหมผมเชื่อว่ามีจริงนะครับ เชื่อจริงว่ามีนะครับเคยเจอไหมก็เคยเจอครับ สยองมากไหมอะโอ้โหเยี่ยวเล็ดอะครับ <laughs> แล้วถามผมกลัวผีไหมบอกก็แล้วแต่อารมณ์อะ <laughs> อะไรของมึงวะแล้วแต่อารมณ์มีแต่อารมณ์เนี่ยใช่ไง ยังไงวะ ไม่รู้ว่าผีจะหน้าเละหน้าอะไรก็ไม่รู้อะ มาเนี่ยตอนบ่ายสองบ่ายสาม11 โมงเที่ยงเนี่ยมาดิผมคิดว่าผมคงไม่กลัว ผมคงจะถ่ายคลิปเลยอ่ะคงจะถ่ายคลิปแล้วคุยด้วยเลยแล้วก็มาเลยเนี่ยชาวโลกเขาต้องการความช่วยเหลือบอกมาเลยเลขหวย <laughs> แต่ถ้ามาตอนดึกๆตีสองตีสามอันนั้นก็ไม่แน่นะครับ เปิดตูดอ้าวไม่แน่หรือไม่ก็พิจารณาด้วยสติ สรุปแล้ว กลัวด้วยหรือก็ไม่กลัวด้วยแล้วแต่จังหวะ มันไม่ได้เกี่ยวกับไพ่ แต่มันพาเราไปพูดถ้ามีเหตุต้องพูดมันก็คือมันถึงวาระที่มันจะต้องพูดอะไรครับ บางทีก็คือการคิดมากเนี่ยฟังข่าวร้ายฟังอะไรที่ด้านลบมากๆยิ่งช่วงนี้นะครับสถานการณ์บ้านเมืองเราก็รู้กันอยู่นะครับ ถ้ามันฟังแล้วมันไม่ได้สบายใจหรือ มันทำให้เรามีพลังขึ้นเนี่ย ก็ฟังมันน้อยๆนะครับข่าวสารเราจำเป็นต้องเรียนรู้ไว้นะครับเพราะว่าเราใช้ชีวิตเราก็ต้องรู้ เรื่องข่าวสารบ้านเมืองนะครับรู้ความเป็นไปบ้างนะครับเขาเรียกว่า เปิดตำราพิชัยสงครามไปเลยดีกว่า ถ้าจะรบครั้งนี้เราจะต้องวางแผนกันยังไงนะครับ มาดูเรื่องการงานนะครับคิงไม้เท้าคือเติบโตในหน้าที่การงานสุดแล้วมา10แล้ว10ไม้เท้าเนี่ย คุณอาจจะเป็นเจ้าของกิจการเองก็ได้ หรือไม่ก็ คุณเป็นคนที่ต้องมีความรับผิดชอบต่อหน้าที่ของคุณ สูงสุดแล้วในองค์กรในระดับที่คุณทำนะครับ มาจากคิงไม้เท้าที่ผมบอกมาเรื่องแค่เรื่องตำแหน่งบางทีก็มันก็ไม่ได้เลื่อนหรอก มันก็ใช้เราเพิ่มมากกว่าถ้าให้ทำมากหนึ่งอย่าง แล้วก็ไพ่สามไม้เท้านะครับ การเจรจาการต่อรอง การขายการพูดการประชาสัมพันธ์การอธิบายการสื่อสารให้มันเกิดความเข้าใจนะครับตำแหน่งที่9 7 8 9ตำแหน่งที่9เป็นตำแหน่งที่รู้สึกข้างในลึกๆจากตัวที่1ที่นั่งอยู่นี่ไม่ได้ว่านั่งแล้วมีความสุขนะนั่งเหมือนแบบอยากจะลุกอะ บัลลังก์นี่ก็เบื่อแล้ว อยากจะลุกไปทำอย่างอื่นบ้างครับเพราะฉะนั้น บอกแล้วว่าถ้ามันขึ้นเป็นไม้เท้าคุณก็กระตือรือร้นนะครับถ้าสิ่งที่คุณตั้งมั่น ว่าคุณจะไปให้ถึงจะเอา จะให้มันบรรลุนะครับ ก็ต้องดีดใส่นะครับอาจจะเหนื่อยมากขึ้นนิดหน่อยนะครับแต่ทุกอย่างอย่างที่ผมบอกครับ ถ้าเรา เรียนรู้ อะไรอะ ธรรมชาติของสิ่งที่เราจะทำอะเหมือนเราเข้าใจอะเหมือน ใครถามผมผมก็บอกกูเข้าใจโลกของมึงนะ พี่ผมเข้าใจโลกของพี่นะใครที่แบบรู้สึกทำตัวไม่เหมือนคนอื่นแล้วมาคุยกับผมแล้วก็ มาถามมาอย่างเงี้ยบอกผมเข้าใจโลกของพี่นะแต่โลกของพี่อ่ะ พี่อยู่คนเดียวได้แต่ว่า ในสิ่งที่พี่ทำอยู่อ่ะมันอยู่ร่วมกับคนหมู่มากเพราะฉะนั้นโลกของพี่อ่ะพี่ก็ต้องเก็บไว้บ้างนะครับ เพราะว่าพี่ทำร่วมกับคนอื่น เนี่ยครับเพราะฉะนั้นการเข้าใจในธรรมชาติในสิ่งที่ทำมันเป็นเรื่องจำเป็นนะครับเป็นเรื่องที่ควรจะทำเป็นเรื่องที่เขาเรียกว่าคุณคิดแบบไหนกับสิ่งที่คุณทำทัศนคติที่คุณ เช่นคุณทำงานส่งอาหารไรเดอร์อย่างเงี้ยคุณคิดถึงเรื่องเงินต่อค่าออเดอร์ต่อหนึ่งออเดอร์คุณคิดเรื่องอะไรแบบเนี้ย คุณต้องเข้าใจนะว่าบางทีแม่งมีรถติดบางทีแม่ง อีน้องลำดวน GPS นะครับผมเรียกน้องอีน้องลำดวน <laughs> น้องลำดวน มันอาจจะพากมั่วซั่วให้เราพาไปหลงทางคุณอาจจะเจอสิ่งที่ไม่คาดฝันตอนกลางคืนคุณอาจจะเจอ ออเดอร์แปลกๆคุณอาจจะต้องเสี่ยงภัยกับ อุบัติเหตุ โจรปล้นผีลงผีหลอกมันเจอหมดถ้าคุณเข้าใจ นั่นแหละครับคุณก็จะทำอ๋อมันเป็นอย่างนี้นี่เองอ๋อมันเรื่องจะเรื่องปกติโอ้ลูกค้าด่าโอ้โหโคตรปกติเลยลูกค้าชมไม่ปกติครับ <laughs> พูดแค่สองคำ สวัสดีครับและขอบคุณครับเนี่ยครับคือธรรมชาติเหมือนวินมอเตอร์ไซค์แหละพูดได้สองคำไปไหนครับอ๋อขอบคุณครับอยู่แค่นั้นแหละครับ <laughs> นั่นคือการเข้าใจธรรมชาตินะครับเราก็จะทำมันอย่างเวลามันมาแปลกๆมันเกิดปัญหาขึ้นเราก็สามารถที่จะ วิเคราะห์มันได้เพราะว่าเราเข้าใจธรรมชาติของงานเข้าใจในสิ่งที่เราทำนะครับอาชีพที่ต้องเดินทางขนส่ง การขนส่งการเดินทางไอ้อย่าง Chariot เนี่ยมันยังหมายถึงต่างชาติด้วยนะทำงานกับต่างชาติบริษัทต่างชาติหรือก็ ทำธุรกิจ นะครับธุรกิจนำเข้าส่งออกมันก็พอจะเป็นไปได้นะครับอันนี้มันได้ถึงตู้คอนเทนเนอร์การขนส่งระดับสูงระดับใหญ่ยันตู้แช่แข็งลอยเรืออยู่กลางทะเลชนไททานิกอะไรนั่นได้หมด นะครับ ต่อมาเรื่องการงานการเงินนะครับการเงินมี9เหรียญนะครับมีถึง9เหรียญไม่ต้องวิตกกังวลนะครับมีนารีคอยช่วยเหลือเข้าไปทำนารีนี่อาจจะเป็นพี่เป็นป้าเป็นพ่อไม่ใช่เป็นแม่ พ่อมันจะเป็นผู้หญิงนี่แล้วมึงบ้าป่ะ <laughs> เป็นเจ้านายเป็นหัวหน้าเป็นรุ่นพี่อะไรเงี้ย เจนี่ก็9เหรียญนี่ก็นะ สวยๆตลอดเลิศๆตลอดหรูๆตลอดนะครับไม่ยอมให้ปล่อยตก แฟชั่นนะครับ ถึงจะดูไม่สาวสวยสดใสแต่พราวเสน่ห์นะคะจะบอกให้ ตายคุณแม่ <laughs> ไม่สาวพราวเสน่ห์นี่ครับคำจำกัดความของ9เหรียญนะครับ ก็ถ้าคุณเป็นผู้ชายก็จะมีสุภาพสตรีคอยช่วยเหลือคอยเกื้อหนุนคุณเป็นสุภาพสตรีก็อาจจะมีเพื่อนร่วมงานมีรุ่นพี่มีระดับหัวหน้าระดับสูงเขาก็คอยช่วยคุณอยู่นะครับเรื่องการเงินก็เลยเรื่องปกติไม่ใช่ปัญหาอะไรนะครับน่าจะมีปัญหาเรื่องการสื่อสารการเข้ากับคนหรือว่า เข้าใจในสิ่งที่จะทำ ก็ต้องเรียนรู้ครับสามไม้เท้าไม้เท้าก็คือการเรียนรู้เหมือนกัน หนึ่งถ้วยนี่หมายถึงว่า ไม่อดอยากครับเรื่องอาหารการกินที่พักอาศัยยังดีอยู่นะครับ เพราะฉะนั้นการเงินน่ะถือว่าปกติยังไม่มีอะไรจะต้องให้กังวลนะครับใครอยากกังวลก็ได้นะครับไม่ได้ห้ามนะครับ <laughs> ตามใจนะครับผมไม่ชอบขัดใจเอาเลยครับคุณอยากกังวลก็คุณก็กังวลไปเนี่ยอยากได้โทรศัพท์ใหม่เหรอ ใช่ไหม อยากได้โน้ตบุ๊กเครื่องใหม่ใช่ไหม อย่าเอาแต่ใจดิ นี่เจ้นี่ง่ายมาก ชมเข้าไปเยินยอเข้าไป สวยอย่างนั้นดีอย่างนี้โอ้ใส่เข้าไป เดี๋ยวก็ได้ <laughs> ต่อมาเรื่องความรักนะครับความรักก็ดูที่ไพ่ถ้วยมี1ถ้วยมีแจ็คถ้วยมีควีนถ้วยนะครับ ถ้าเป็นสุภาพสตรีอาจจะต้อง นี่เป็นไพ่ที่ดีอันดับ2ของผู้หญิงนะไพ่ควีนถ้วยเนี่ย ดีในด้าน อะไรอะ นิสัยใจคอนะครับบุคลิกภาพนะครับเขาจะเป็นความเป็นแม่สูงเขาไม่ค่อยขี้บ่นขี้อะไรหรอกครับเขาจะเป็นอะไรที่ตามใจแล้วก็ยอมอมทุกข์ยอม ให้ว่าให้โขกสับอะไรเนี่ยควีนถ้วยเป็นอะไรที่ อยู่ใกล้เขาแล้วมีความสุขเขาจะเป็นคนที่ชอบช่วยเหลือนะครับช่วยเหลือให้เป็นที่ปรึกษาคนรอบข้างรอบด้านได้นะครับแต่เรื่องตัวเองจะเอาไม่รอดเพราะไม่อยากบอกใครนะครับ แจ็คถ้วยเนี่ยออกแนวเจ้าชู้เพย์บอยหน่อยๆนะครับ ความรักเป็นเรื่องอุปสงค์และอุปทานนะครับ คนนี้ดีแล้วเฮ้ย กูว่าแฟนมึงแปลกๆนะตอนเนี้ย มันแปลกยังไงวะ กูเห็นไปกับผู้ชายอะ เหรอ จริงเหรอใช่หลายครั้งเลยกูเห็นเนี่ย ปึ้งเข้ามานี่หูเอาทันทีเลยครับเชื่อเลยครับเชื่อแล้ววาดภาพต่อให้เสร็จสรรพเลยเนี่ยก็คือสองดาบมีความวิตกกังวลมีความหวาดระแวงอยู่แล้วนะครับใครมาใส่ข้อมูลดีๆแม่งไม่เชื่อ <laughs> ข้อมูลที่มันแย่ๆมันจะเชื่อนะครับ ความรักก็ปกติอะครับปกติมากๆคุณเป็นเรียกว่าผู้หญิงผู้ชายคุณก็ยัง อะไรอะก็สู้ <laughs> มากกว่าคำว่าแรกแต่คือก็สู้ไปเรื่อยไม่ว่าผู้หญิงผู้ชายเพราะเหมือนคุณมีของตายอยู่แล้วไม่ว่า ผู้หญิงผู้ชายคุณมีของตายอยู่แล้วที่ มันไม่หืออะอย่างที่บอกควีนถ้วยมันไม่หือนะครับ แล้วมันเป็นถ้วย ที่ไม่ได้บ่งบอกดีแย่อะไรขนาดความรักให้เราเห็นชัดเจนนะครับ เพราะฉะนั้นก็ระวังเรื่องการยุยง การปล่อยข่าวลือที่มันไม่ดีเกี่ยวกับเรื่องความรักเรื่องความรักเราปกติอยู่นะครับ เรื่องเจ้าชู้ เป็นเรื่องปกติครับไม่ว่าผู้หญิงผู้ชาย ตุ๊ดเกย์กระเทยก็เจ้าชู้มีเต็มไปหมดนะครับเรื่องเจ้าชู้แต่ในความหมายอีกด้านหนึ่งเนี่ยมันคือ คุณอาจจะได้ มิตรที่ดีนะครับเพื่อนที่ดีนะครับเนี่ย แจ็คถ้วยเนี่ยเป็นเพื่อนที่ดีได้เป็นกัลยาณมิตรที่ดีได้แต่ถ้าไปหลงรักไปหลงชอบนี่อาจจะต้องปวดหลังปวดคอทำไมวะ น้ำตาไม่ใช่ตัวเข้า <laughs> ปวดหลัง เพราะว่าแจ็คถ้วยเป็นธรรมชาติของเขาไม่ได้เจ้าชู้ไม่ได้หรอกแต่ว่าเขาเข้าที่ไหนก็ได้หมดอ่ะเขามี จิตของเขาความรู้สึก ภายในจริงๆเขาที่เขาแสดงออกแล้วความ เกื้อกูลมี ความเมตตามีความกรุณา มี ห่วงใยชอบดูแลชอบ ภาษาอังกฤษนิดนึงนะ take care อย่างเงี้ย กับคน มันก็ทำให้คนรู้เอ้ยนี่แม่งชอบกูหรือเปล่ามันมาทำอย่างเงี้ยจริงๆไม่ใช่หรอกครับแจ็คถ้วยเขาจะเป็นธรรมชาติเขาแบบนั้นนะครับ ถ้าคุณรักก็ต้องรักแบบเพื่อนนะครับคุณก็ต้องเข้าใจครับนะครับ ฉะนั้นความรักก็ยังถือว่าถ้าคุณไม่คิดไปก่อน ถ้าคุณไม่คิดไปเองนะครับ คุณจะต้องเห็นกับตาเท่านั้นคุณ จะต้องได้ยินจากหูและได้เห็นกับตาของคุณเองเลยคาหนังคาเขาเท่านั้นน่ะคุณถึงจะเชื่อนะครับความรักมันไม่มีอะไรก็อย่าให้มันมีอะไรเนี่ยเริ่มพึ่มๆนะเริ่มพึ่มๆนะอัศวินเนี่ย ต่อมาเรื่องสุขภาพนะครับก็เนี่ยชัดเจนสายตานะครับความดันโลหิต โรคเกี่ยวกับระบบทางเดินหายใจนะครับ มีเคล็ดลับอยู่ว่า ถ้าเป็นโรคเกี่ยวระบบความดันสูงความดันโลหิตสูง ก็ต้อง ทำบุญทำทานด้วยกัน ให้ของที่เป็นสิ่งที่เย็นๆเพราะคุณมันจะร้อนง่าย ของเย็นก็ไม่จำเป็นต้องพัดลมหรือแอร์เสมอไปหรอกครับ ถวายน้ำแข็ง <laughs> น้ำแข็งบุญน้ำแข็งปัดอะไรก็ว่าไปนะครับจริงๆก็ พวกน้ำที่แก้ร้อนในทั้งหมดอาจจะเก๊กฮวย เฉาก๊วยหรืออะไรก็ได้เหมือนกันครับนั่นคือลดละกรรมนะครับเรื่องสุขภาพเรื่องความดันโลหิตเรื่องไมเกรนนะครับ ถ้าใช้ดีก็ทำ กับถ้าคุณจะไปทำบุญที่วัดก็วัดที่ติดน้ำจะดีที่สุดนะครับใกล้เคียงวัดอรุณอย่างเงี้ยวัดอรุณ วัดแจ้งวัดอรุณวัดแจ้งนะครับ วัดไหนก็ได้ที่ติดน้ำนะครับ มีอะไรไหมสุขภาพโรคซึมเศร้ากำลังจะเข้าหานะครับ6ดาบนะครับ ปัญหาเยอะปัญหามากทั้งที่มีปัญหาหรอก คนเรามันไม่เท่ากันนะครับความคิดความรู้สึกมันไม่เท่ากันนะครับ อะไรสะกิดใจนิดนึงบางคนก็อุ๊ย ตุ๊ดว่ะกระจอกบางคนก็อาจจะแบบฟุ้งซ่านเหงาว้าเหว แบบโอ้โห เรื่องใหญ่เรื่องโตแม่งเป็นไปได้หมดนะครับ แต่ว่าโดยสรุปแล้วนะครับคนที่เกิดวันจันทร์ประจำวันที่ 10เนี่ยที่ผมบอกนะครับโดยภาพรวมแล้วนะครับถ้าคุณตัดความเป็นตัวเองบ้างแล้วก็ ฟังทั้งสองด้านนะครับถ้าคุณจะฟังอะไรคุณจะฟังสองด้านนะครับก่อนที่จะตัดสินใจทำอะไรก่อนที่จะเชื่อคุณก็ต้องเชื่อทั้งสองฝ่ายด้วยนะครับ ใช้พลังของอาชาริออตให้เป็น ด้านบวกของเรานั่นคือ ลุยไม่ต้องไว้หน้าไม่ต้องอะไรทั้งนั้นนะครับ ถ้าคุณต้องทำอะไรเพื่อจะพิสูจน์ตัวเอง นะครับบอกเลยครับนี่คือเรื่องจริงนะครับ คุณใส่ไปเลยเต็มที่พลังที่คุณมี ศักยภาพทั้งหลายทั้งมวลที่คุณมีอยู่ในตัวคุณทำไปเลยครับใส่ไปเลยครับไม่ต้องออมมือไม่ต้องยั้งเลยครับไม่ต้องไปออมมือให้ใครทั้งนั้นนะครับใส่ไปเลยนะครับเพราะอะไรเพราะว่า ในที่สุดแล้วอ่ะการที่จะวัดคนไหนมันมีความสามารถ มันเก่งหรือมันไม่เก่งมันโง่หรือมันฉลาดหรือมัน ใช้ได้หรือใช้ไม่ได้อย่างเงี้ยที่สุดแล้วก็ดูที่ผลงานนะครับผมว่าคนคนนั้นนะครับ เหมือนกันนะครับไม่ว่าคุณจะทำงานมีเจ้านายหรือไม่มีเจ้านายคุณทำกิจการของตัวเองสุดท้ายเขาจะดูที่ตัวงานของคุณนะครับว่าคุณมี ไม่ว่าคุณจะขายสินค้าไม่ว่า คุณจะทำอะไรก็แล้วแต่นะครับ เนี่ยข้าราชการสายวิสาหกิจเนี่ยใช่นะครับการงานนะครับการพูดการเจรจานะครับ ตามเต็มที่ไม่ต้องออมมือเลยครับค่าของคนวัดที่ผลของงานนี่คือเรื่องจริงนะครับ แต่ถ้าไปวัดผลงานกับคนที่ไม่สนใจ นะครับกับคนที่มีเล่นพรรคเล่นพวกคุณไปอยู่ในหน่วยงานหรือองค์กรที่มัน ไม่ได้ตัดสินด้วยผลงานตัดสินด้วยการประจบสอพอคุณก็นึกเอาเองว่าคุณควรจะอยู่ต่อ หรือควรจะ แล้วแต่มึง กูไปสร้างผลงานในที่อื่นแล้วแต่มึงเลย <laughs> นะครับสรุปโดยรวมมาถือว่ามันปกตินะครับไม่มีอะไรแปลกไม่มีอะไรก็ มันไม่มีอะไรก็อย่าพยายามให้มันมีอะไรไม่ต้องคิดมากไม่ต้องอะไรกระโดดข้ามปัญหากระทืบมันทิ้งไปมั่งก็ได้ครับแล้วก็ก้าวเดินออกไปในสิ่งที่เราอยากจะทำนะครับ สิ่งที่เราคิดอยู่คืออะไรประเสริฐให้มันเกิดความเข้าใจนะครับอะไรที่ไม่เข้าใจก็เรียนรู้แค่นั้นเองครับนะครับก็ประมาณนี้นะครับคนที่เกิดวันจันทร์นะครับประจำวันที่10กรกฎาคมจนถึงวันที่16กรกฎาคม2566นะครับ ฝากดูแลตัวเองให้ดีๆนะครับขอบพระคุณทุกท่านที่ติดตามรับชมมาจนถึงนาทีนี้นะครับ หวังว่าคงได้ความคิดทัศนคติและแนวทางที่จะใช้ชีวิตนะครับ ลุยครับ เหนื่อยก็พัก ยังก็ลุยต่อแค่นั้นเองนะครับ ก็ก่อนจากกันก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามด้วยนะครับ เพื่อเป็นสิริมงคลกับชีวิตท่าน <laughs> แล้วก็ช่องของเรา หน้าด้านมาก ช่องของพวกคุณเลยพวกคุณเป็นเจ้าของช่อง ผมเป็นแค่คนดำเนินการนั้นคุณต้องการอะไรคุณใส่มาเลยครับ เดี๋ยวผมทำให้ถ้าทำได้ผมก็ทำให้นะครับขอบคุณที่ติดตามรับชมนะครับพบกันใหม่คลิปหน้าสวัสดีครับ